สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า ตอนนี้ 6 โมงแล้ว ตะเว็นกำลังตก แต่ว่าช่วงนี้นะนานค่ำเด้ ยามดำนาแฮงจนทุ่มหนึ่งพุ้น จั่งได้ค่ำ ฝนบ่ได้ตกหลายมื้อพี่น้อง เห็ดปวกกะเซาออกแล้ว บ่าวหมีก็หังกับไปเลาะหาเห็ดอยู่ตลาดมาเนาะ ไปสำรวจเบิ่งเห็ด ก็มีแต่เห็ดเผาะกับเห็ดละโงก เห็ดปวกอัน
สบายดี
สองสามมื้อก่อนน่ะเต็มตลาด กิโลละ 200 บาทเนาะ แต่เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว เห็นแต่เห็ดละโงก เห็ดละโงกก็กิโลละ 120,000 กีบ เกือบ 200 180 190 บาทเนาะ ก็ถือว่าบ่แพงเด้ แต่บ้านบ่าวหมีปีนี้เห็ดละโงกยังมิดซีรีอยู่ เก็บด้ามดอกสองดอก เบิ่งแหน่พี่น้อง เห็ดละโงกมันล้างยากเนาะยาย
ยาก
มันเหนียว มันเป็นเมือกแล้ว มันเป็นขี้ดินแล้วมันแห้งนะ ต้องแช่น้ำ ป๊าด เบิ่งแหน่พี่น้อง อันนี้นะเห็ดละโงกขาวดอกใหญ่ เบิ่งแหน่
ขีดทองขีด
ดอกเดียวนี่ โอ้ย หกเจ็ดดอกนี่ก็โล ดอกละขีด ขีดกว่า เฉพาะดอกมันเด้พี่น้อง ละโงกขาว เวลามันดอกใหญ่ เวลามันดอกบานเลยเกือบส่ำหมวกเนาะ อันนี้เห็ดละโงกเหลือง เห็ดละโงกขาวมันก็มีหลายแบบเด้ อันนี้เป็นขาวอีกแบบหนึ่ง ขาว ดอกขาวๆอีกแบบหนึ่ง มันสิดอกน้อย อันดอกขาวอันนี้แบบหนึ่งน่ะมันสิดอกใหญ่เนาะ เห็ดละโงกเหลือง เห็ดละโงกแดง อันนี้โลหนึ่งพี่น้อง โลหนึ่งเกือบ 200 180 190 บาทนั่นล่ะ โลหนึ่ง ซื้อมาให้คุณยายแกง แช่น้ำเกลือแล้ว แล้วก็ล้าง ขามันน่ะบักใหญ่หนึ่ง คุณยายตัด ประเภทเห็ดนี่ก็แล้วแต่ผู้มักพี่น้องเนาะ บางคนก็สิมักแกงเห็ดละโงก บางคนก็สิมักแกงเห็ดเผาะ บางคนก็สิมักแกงเห็ดปวกจั่งซี้น่ะ แต่ว่าแต่ละอย่างก็รสชาติบ่คือกัน ความหอมก็บ่คือกันเด้
ล้างให้ดีเด้
อันนี้สิล้างอยู่สามน้ำ
บ่ล้างเด้
อันนี้นะเห็ดเผาะหนังเนาะ ยังบ่ทันได้ล้าง เห็ดเผาะหนังมันสิออกดำๆแบบนี้ แต่มันล้างง่าย ถูๆใส่ตะกร้ามันก็ออกหมดแล้ว แต่ว่าเห็ดเผาะฝ้ายนี่มันล้างยาก
มันเป็นยุ่งเลยเนาะ
มันเป็นใย ต้องมาขูดอีกมึงแน่ แต่บ่มีดอกเฒ่าเด้ เห็ดเผาะฝ้ายมันสิดอกขาวพี่น้อง มันเบิ่งออก หลายคนว่าถูกหลอก บอกว่าเห็ดเผาะหนัง เห็ดเผาะหนังซื้อมาตั้งแพง สุดท้ายมาเป็นเห็ดเผาะฝ้ายว่าซั่นว่า
บ่คือกันดอกพี่น้องเอ้ย
บ่ได้คือจักเด้ ก็มีแต่คนบ่ฮู้เท่านั้นแหละ ที่ซื้อมาผิดเนี่ย อันนี้เห็ดเผาะฝ้าย บ่แม่นมันเน่าเด้ มันสีนี่
มันสีดำๆ
แต่ว่าเฮาล้างออกมามันก็สิออกสีน้ำตาล เห็ดเผาะฝ้ายมันสิเป็นสีขาวแบบนี้เนาะ แล้วเวลาเฮาไปเก็บมันก็สิเป็นยุ่งเป็นใย เขาถึงเอิ้นว่าเห็ดเผาะฝ้าย เห็ดเผาะหนังเนี่ยมันสิแบบโลนๆ
ได้ออกได้ชั้นหนึ่งก็บ่
อันนี้ขูด อันนี้บ่แม่นดอกแก่นั่นนี่นะ ขาวๆ คือดอกอ่อนเนาะ เห็ดเผาะฝ้ายมันล้างยาก มันต้องมาขูด
เออ
มันปนกันกับเห็ดเผาะหนัง
ขูด คือคุณยาย
เห็ดเผาะหนัง มันปนกัน
นี่เห็ดเผาะหนังมันสิเป็นหนังโลนๆ แต่ว่ารสชาติก็แตกต่างกันเด้พี่น้อง เห็ดเผาะหนังมันสิออกกรอบๆ เนาะ หอมๆ เห็ดเผาะฝ้ายมันสิแกงมันออกแค่แยะอยู่
แก่เลยนี่
มันในดอกมันใหญ่ มันอยู่ออกตามป่าไผ่ไหมส่วนใหญ่ อันนี้โลหนึ่ง นี่
ไปล้างอีก
แต่ราคามันก็แตกต่างกันคนละครึ่ง เห็ดเผาะหนังนะโลละ 150,000 เห็ดเผาะฝ้ายโลละ 50,000 กีบ
ปลายของเห็ดเผาะหนัง
มัน ถ้าเห็ดเผาะหนังมาซื้อเห็ดได้สัก 3 โลพุ้นน่ะ เนาะ นี่เห็ดเผาะหนังเป็นแบบนี้ นี่ นี่ ท่านผู้ชม นี่ เห็ดเผาะหนังเนี่ย หนังมันสิแบบ
ต่างกัน
เรียบๆ เนาะ มันสิเรียบๆ แต่ว่าสีมันบ่ขาวเด้ เห็ดเผาะฝ้ายมันบ่ได้เรียบเด้พี่น้องนั่น ผิวมันจะตะกุตะกะเนาะ
มันฝนตกแล้วหัก
หลายคนบอกว่าโดนหลอก โดนหลอก
เออ แต่ว่าอัน เผื่อมันแก่ก็
ปีนี้เห็ดปวกออกหลายแต่ว่าเบิดแล้ว ก็คือสิเบิดอะไรเห็ดปวกใหญ่เนาะ รอเห็ดปวกกลาง ไปเลาะในตลาดก็บ่มีแล้ว เห็ดเผาะหนังนี่ก็เริ่มเบิดแล้ว มันสิออกแต่เห็ดเผาะฝ้ายช่วงนี้
เขาว่าเห็ดสมปี เห็ดโคกเห็ดสา
มีแม่ แต่ว่าแพง โลละ 150,000 เท่ากับเห็ดเผาะ 150,000 กีบ ประมาณ 200 กว่าบาท 240 250
มันออกใหม่แล้วมันก็แพง
คุณยายมักเห็ด คุณยายมักเห็ดหยัง เห็ดเผาะ เห็ดปวก เห็ดละโงก หืม เห็ดละโงกมันสิออกเป็นเมือกลื่นๆ เนาะ เวลาแกง ส่วนใหญ่ทางบ้านบ่าวหมีก็มีแต่แกงกับนึ่ง แต่ว่าไปแกงรวมกันมันบ่แซ่บเด้ มันคนละรสชาติ คนละสไตล์ มันต้องแกงแยก ถ้าได้หลายอะเนาะ แกงใส่ยอดติ้วออกส้มๆ แหน่ ใส่ผักอีตู่ อันนี้ก็ซื้อมาทั้งเห็ดเผาะหนัง เห็ดเผาะฝ้าย เห็ดละโงก อย่างละโล 3 โลพุ้นเด้ หมด 500 กว่าบาทเนี่ย 3 โลเนี่ย 300,000 กว่า เกือบ 400,000 คุณยายว่าสิแกงลงวัดแน่ อย่าบอกนะสิแกงเบิดสามอย่างนี่บ่ยาย แกงแต่เห็ดละโงกอะ
แล้วมีใครกินเห็ดหลายก็ได้ ได้ระบบเน่า
อันนี้บ่ได้ไปหาเองนะพี่น้อง ซื้อเขา เห็ดปวกก็ออกแป๊บเดียวเบิดแล้ว ที่ออกหลายเรียกเก็บ 2 มื้อ รอรอบหน้า เห็ดเผาะหนังก็บ่ค่อยหลายซุมื้อนี่ ส่วนใหญ่มีแต่เห็ดเผาะฝ้าย เห็ดเผาะหนังก็แก่แล้ว นะ อันนี้คือเห็ดเผาะฝ้ายนะจ๊ะ เห็ดเผาะฝ้าย มันจะขาวแบบนี้ อันนี้เห็ดเผาะหนัง แต่ว่ามันน่าสิดอกเฒ่าหลายแล้ว สังเกตเบิ่งเนาะ ถ้าดอกน้อยๆ มันก็สิยังอ่อน แต่มันสิล้างง่ายกว่า เห็ดเผาะฝ้ายป่น
เนาะ
นี่ที่เป็นใหญ่ๆ เห็ดเผาะฝ้ายป่น
สรุปแล้วมันเห็ดเผาะหนังอยู่บ่ คือป่น
หนัง แต่ว่าบางดอกที่มันขาวๆ เป็นใยอะ เห็ดเผาะฝ้าย
ถูแล้วแตกได้เหรอ
อันนี้จะเอาไปให้คุณยายแกงเห็ดละโงกพี่น้อง ล้างแล้วเรียบร้อย หลอนแน่บ่หลอนแน่ก็ซ่างเถาะ ซื้อมาแพง กินไปโลด บ่แม่น หมายถึงอันคนล้าง ขี้คร้านล้าง ล้างบ่ละเอียด แกงเห็ดละโงกใส่ยอดผักติ้วเนาะ ออกส้มๆ จักหน่อย ใส่ผักอีตู่หอมๆ นี่โลหนึ่ง ซื้อมาให้คุณยายแกง กินแน่แล้วกะแบ่งไปวัดนำ
กินทานนำ
ทางนี้ก็ยังล้างอยู่ จับถูๆ ใส่ตะกร้า ใส่ผ้าแยงก็ได้ จะล้างง่ายกว่า
บ่ มัน
เห็ดเผาะฝ้ายนะจ๊ะ
สิง่ายอยู่
แต่อันนี้ที่ใส่ถุงแช่แข็งไว้ บัดอยากก็สิเอามาแกงพี่น้อง เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วพี่น้อง ก้ายายลุ้นผู้หว่านนำหลังลุงเลินก็ยาวแล้ว ยาวไวแป๊บเดียว ใกล้สิได้ดำนาแล้ว บรรยากาศช่วงเย็นๆ เขาเจ้าผู้หว่านกล้าก่อนนะ เขาเจ้าดำแล้วช่วงนี้ หว่านนำหลัง ดำนำหลัง อันนี้กล้าข้าวเจ้า หอมมะลิ ของแม่น้องเมยนี่ ใส่พอได้กิน ขนาดของบ่มีผู้หว่านนำหลังหมู่มันยังยาวแล้ว แต่ว่าปีนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดนาหว่านหลายเด้ แถวบ้าน ส่วนใหญ่ก็เขาเจ้าผู้บ่ค่อย บ่มีคนหลาย เขาเจ้าก็หว่านเอา ตะเว็นตกดินแล้ว ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วพี่น้อง เขาเจ้าว่าพายุสิเข้าอีกช่วงประมาณวันที่ 10 กว่า ปลาทับทิม สีชมพู แล้วก็ปลานิล หัวดำๆ นั่นคือปลาไน ปลาไนทองตัวหนึ่งบ่เห็นโตมันล่ะ จักอยู่ไส โลกว่า เลี้ยงไว้เบิ่งแต่บ่ค่อยได้กินดอก อาหารก็ซื้อมาเทื่อละสองสามสอบ สอบละ 500 น้ำเต็มสระ บรรยากาศบ้านสวน ปลาเข็งก็ใหญ่เบิดแล้ว ปีนี้ปลาหลายคักเด้ ฝนบ่ตกหลายมื้อ น้ำก็ยังบ่แห้งเด้ เพราะว่าดินมันอิ่มน้ำ ที่ผ่านมามันตกตลอดเนาะ เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาฮอดนี้บ่าวหมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ปีนี้รอติดตามตอนต่อไปพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใด สำหรับการทำนาปีนี้ ฝนสิดีหรือมันสิแห้งแล้ง หรือมันสิดีแต่เฉพาะช่วงนี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี กบเขียดเต้นแซวๆ กบน้อยเขียดน้อย